ก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพากย์มังงะญี่ปุ่นนะครับ ถ้าอ่านผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ห่างหายจากการพากย์มังงะญี่ปุ่นมาเป็นเวลาปีกว่าแล้วนะ ก็สำหรับใครที่ติดตามผมมานานเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าแต่ก่อนผมเนี่ยเคยทำมังงะญี่ปุ่นมาก่อนเนาะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นการพากย์มังงะจีนนะครับ ผมก็ไปเจอมังงะเรื่องนี้มาก็พระเอกก็ค่อนข้างจะหล่อเทพเลยนะครับ แล้วก็มังงะที่ผมทำลงในช่องนะครับ ที่ผมไม่ได้ทำต่อนะครับ เพราะว่ามันสุดหน้าเพจแล้วนะครับ ถ้าทางเพจแปลไม่ลงผมก็ไม่ได้ทำนะครับ มีหลายเรื่องเลยนะครับ ที่ทุกคนถามถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ระบบนักล่า ผู้สืบทอดพลังโลหิตมังกร เรื่องสุดยอดนักรบ เรื่องการเกิดใหม่ของมัจจุราชแห่งความตาย เรื่องนี้เนี่ย drop ไปได้เลยนะครับ เรื่องนี้ผมก็ได้ถามแอดเพจแปลแล้วนะครับ ทางจีนเขาไม่ได้อัพมานานแล้วนะครับ ส่วนเรื่องสุดยอดนักรบนะครับ อันนี้แอดเพจแปลเนี่ยเขาติดเรียนนะครับ อย่างเรื่องระบบนักล่านะครับ EN เนี่ยอัพไปถึงประมาณเกือบ100 ตอนได้แล้วนะครับ สำหรับใครที่ค้างก็สามารถไปอ่าน EN ได้เลยนะครับ ส่วนทางเพจแปลที่ไม่ได้ลงต่อนะครับ เพราะว่าปัญหาทางด้านลิขสิทธิ์นะครับ ถึงมันจะยังไม่ได้มีลิขสิทธิ์ในไทย แต่มันก็ยังเสี่ยงอยู่ดีนะครับ ทางเพจเนี่ยก็เลยไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็เรื่องใหม่ๆที่ผมทำลงในช่องนะครับ อันนี้ก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะครับ ผมก็ต้องรอทางเพจเนี่ยอัพลงก่อนนะครับ ผมถึงจะได้ทำ ส่วนใครที่ค้างจริงๆเนี่ย ที่ถามกันเข้ามาเนี่ย คือแบบ รอไม่ไหวแล้ว คือแม่งเอ้ยโคตรค้างเลยอะไรเงี้ย สามารถเข้ากลุ่มทางเพจแปลได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องค้าง คือไม่ใช่แค่คนดูนะครับที่ค้าง ผมก็ค้างเหมือนกันครับ ก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอฝากเพจแปล มิ้วหอมอร่อยนะครับ ซึ่งก็เป็นคนรู้จักผมเองนะครับ ซึ่งก็มี2เรื่องนะครับ ที่ผมเอามาจากเพจแปลมิ้วหอมอร่อยนะครับ ก็มีเรื่องนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ โมชินฮันเตอร์นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ เข้าไปกดไลค์กดติดตาม เข้าไปทักทายให้กำลังใจแอดได้นะครับ เพื่อที่จะได้มีตอนใหม่ๆออกมาให้เราได้อ่านกันนะครับ ส่วนลิงก์เพจแปลก็อยู่ใต้คลิปเลย ก็เสียเวลากันมานานพอสมควรแล้ว ก็ไปรับชมคลิปกันเลย จัดการอากิส ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียว เขาต้องเก่งแค่ไหนถึงจะทำได้ แกเป็นใครน่ะ ถามว่าฉันเป็นใครงั้นเหรอ ฉันเป็นแค่คนไร้ตัวตน ฉันโตในประเทศที่เล็กและอดอยาก ฉันเป็นแค่ทาส อาณาจักรกาลิส ท่านอาร์ส ท่านอาร์สอยู่ไหมคะ ฉันเอายามาให้ค่ะ ท่านอาร์ส ฉันไม่เป็นอะไรฟิเอล ถ้าทำด้วยวิธีนี้ การทดลองของฉันล้มเหลวแน่ๆ ฉันรู้แล้ว เจ้าชายคนโตแห่งกาลิส อาร์สดิแลน ขอบคุณที่ท่านไม่เป็นอะไร ผู้นำกลุ่มนักเวทแห่งกาลิส ฟิเอล อาสโตรมิเลีย ท่านยังต้องการทำงานวิจัยอันนี้อยู่ใช่ไหมคะ การฟื้นคืนชีพของคนตาย เวทมนต์ขั้นสูงที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้ แต่ฉันจะทำมันให้สำเร็จแน่นอน และฉัน ท่านอาร์ส ยาค่ะ ขอโทษที แพทย์ผู้ดูแลบอกว่าท่านอาร์ตร่างกายของท่านไม่สามารถทนต่อพลังเวทอันมหาศาลได้ หากท่านยังใช้พลังเวทอยู่แล้วก็ รู้แล้วนะ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะลองรอบนี้เป็นครั้งสุดท้าย สำหรับระบบมงกุฎ ระบบมงกุฎคือ วิธีการจัดขึ้น เพื่อให้ลูกหลานและชนชั้นสูงและครอบครัวแสดงพลังของตนเอง ในระบบนี้ผู้เข้าร่วมต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นนักผจญภัย เพื่อรักษาระเบียบระหว่างประเทศตัวเองและประเทศเพื่อนบ้าน เป็นระบบที่ทำให้ผู้บุกรุกเกรงกลัว และให้ความหวังกับประชาชน และก็ ใช้จำนวนคนเล็กน้อย เพื่อท้าทายศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไม นักผจญภัยถึงเป็นที่น่ายกย่องสูง แต่ว่าให้ไปกำจัดมังกรเนี่ยนะ มันอันตรายเกินไปไหม มังกรตัวนั้นเป็นหนึ่งในสี่มหามังกรที่สามารถกำจัดหนึ่งในประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดได้เลยนะ แม้แต่อัศวินแห่งอาณาจักรกาลิสยังต่อกรกับมันไม่ได้เลย แล้วท่านอาร์สจะสู้กับมันตัวคนเดียวได้ยังไง ฉันเป็นถึงเจ้าชายคนโตสุด ถ้าฉันสามารถกำจัดเจ้านั้นได้ จะไม่มีใครมาลุกลานเราได้แน่ ไม่ต้องห่วงฟิเอล เธอแค่ต้องคอยดูฉันก็พอ ฉันจะไปจัดการสี่เทพมหามังกร และเป็นนักเวทที่แข็งแกร่งที่สุด ท่านอาร์ส อะไรกัน เราหาช่องว่างไม่ได้เลย ฟิเอล ท่านอาร์สจะชนะไหม หัวหน้าอัศวินแห่งกาลิส เดลลาส รีเซิร์ฟ ท่านอาร์สบอกว่าให้จับตาดูไว้ ถึงแม้ว่าเจ้านั่นจะเป็นถึงสี่มหาเทพมังกรก็เถอะ เราจะต้องมีความหวังกับเขา เขาจะต้องชนะ ท่านอาร์ส แข็งแกร่งจริงๆ สี่มหามังกร แต่ขอดูหน่อยเถอะ ว่าจะทนได้ถึงเช้าไหม อย่างที่คาดไว้จริงๆ เจ้านรกเดินดิน แค่นี้ไม่เท่าไหร่เลย
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it.
ถ้าสองคนนั้นยิงพร้อมกันแล้วก็ พลังมันจะหยุดเอง แกเลยคิดที่จะชนะในครั้งเดียวสินะ งั้นก็เอาไปกินอีกลูก อะไรกัน ฉันใช้พลังมากไป นี่ฉันถึงขีดจำกัดแล้วสินะ แม้ว่าร่างกายของฉันจะแตกสลาย แต่เพื่อประเทศและความฝันของฉัน ฉันจะแพ้ไม่ได้ ถ้ายังต่อสู้อีกแล้วก็ฉันคงเสียเปรียบแน่ๆ คงต้องใช้เวทขั้นสูงแล้วสินะ แต่ไม่รู้ว่าร่างกายของฉันจะรับไหวไหม ต้องเสี่ยงดูแล้วล่ะ จบแค่นี้แหละมังกร ฉันจะมอบของขวัญให้แกโดยเฉพาะเลย ดิน น้ำ ลม ไฟ แสง ความมืด จากนั้นเอาทุกอย่างมารวมกัน แกรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น สุดยอดเวทมนต์ขั้นสูง นั่นมันพลังอันติของท่านอาร์ส เขาตั้งใจจะจบด้วยพลังนี้ ท่านอาร์ส ลาก่อนเจ้ามังกรผู้หิวโหย จงหวาดกลัวเวทมนต์ของข้าซะ ชนะแล้ว ในที่สุดฉันก็ชนะหนึ่งในสี่มหาเทพมังกรได้แล้ว และฉันก็ทำหน้าที่ในฐานะเจ้าชายได้สำเร็จแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม หลังจากนั้น ความฝันของฉัน การคิดค้นเวทมนต์ฟื้นคืนชีพให้สำเร็จ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหมอนั่นจะโค่นมังกรผู้หิวโหยลงได้นะ สมแล้วที่เป็นท่านอาร์ส ค่ะ ตอนที่ต่อสู้กันยันรุ่งสางทำให้ฉันเป็นห่วงแทบแย่ แต่โชคดีที่เขายังทนได้ พอแค่นี้แหละ ฉันจะกลับไปที่ห้องแลบต่อ ครับท่าน ท่านอาร์สทำได้ดีมากเลยครั้งนี้ อาณาจักรกาลิสของเราคงอยู่อย่างสงบอีกยาวๆเลย ไม่ค่ะ ท่านอาร์สทำได้ดีกว่านี้ ท่านอาร์สเป็น ท่านอาร์สไม่นะ ช่วยเขาเร็วเข้า ยังไงก็ตามต้องรีบพาเขาไปที่ห้องพยาบาล ท่านอาร์ส ท่านอาร์ส หมอบอกว่ายังไงบ้าง มันพูดยากค่ะ เขาใช้มานาเกินขีดจำกัดของร่างกายของตัวเองมานานมาก ร่างกายเลยรับไม่ได้ ก็คงจะเป็นตอนที่สู้กับมังกรตัวนั้นนั่นแหละ แล้วเขาเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว อย่างนั้นเหรอ นี่คงเป็นบทลงโทษที่ฉันจริงจังกับเป้าหมายมากเกินไปหรือเปล่า ถึงแม้ว่าฉันจะโค่นมังกรได้แล้วก็เถอะ และเวทมนต์ฟื้นคืนชีพของฉัน ก็เกือบจะสำเร็จแล้วด้วย ต้องมาจบแบบนี้จริงเหรอ ไม่ ไม่ มันยังจบตอนนี้ไม่ได้ พวกเธอช่วยเก็บความลับอย่างหนึ่งหน่อยได้ไหม คนที่ดูเรื่องพลังฟื้นคืนชีพมีเธอและน้องชายของฉัน ลิส ฉันจะใช้ตัวเองเป็นหนูทดลอง ตัวอย่างร่างกายนี้กับเวทมนต์ที่แตกแยกความทรงจำออกมาจากวิญญาณ เวทแห่งการเกิดใหม่ นี่เป็นเวทที่ฉันยังไม่ได้ทดลอง ตอนที่ฉันอ่านข้อมูลเกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพ ไม่นึกเลยว่าจะได้ใช้มันจริงๆ จากนี้ไปฉันไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าไม่ทำฉันก็ต้องตายอยู่ดี แล้วถ้าพลังนี้มันล้มเหลวแล้วก็ จงลืมฉันซะ ท่านอาร์ส มันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ จนกว่าฉันจะสามารถสร้างเวทมนต์คืนชีพได้ ฉันจะตายตอนนี้ไม่ได้ ฉันจะไปเกิดใหม่ ที่นี่คือ ฉันไม่คุ้นเลยที่นี่มันที่ไหน มันไม่ใช่อาณาจักรของฉัน ฉันต้องรู้ว่าที่นี่คือที่ไหน แล้วก็ฉันได้เกิดใหม่หรือยังนะ ในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จ ฉันทำได้จริงๆด้วย เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้ร่างกายใหม่ นี่มันอะไรกัน ชุดเน่าๆแบบนี้ ดูเหมือนกับชุดของอาณาจักรกาลิสเลย ที่นี่คงดูยากจนน่าดู ไม่ นั่นยังไม่สำคัญ อย่างน้อยฉันยังสามารถทำการวิจัยพลังเวทได้อีก นายตื่นอยู่เหรอ เวล นาย5 ขวบแล้วนะ ฉันจะสอนฝึกงานให้นาย เตรียมตัวให้พร้อมด้วยล่ะ เวล นั่นเป็นชื่อใหม่ของฉัน เป็นครอบครัวที่ยากจนจริงๆสินะ ก็นะ อย่างน้อยฉันก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนแล้วว่าจะใช้เวทนั้นน่ะ ถึงแม้ว่าฉันจะเคยเป็นเจ้าชายมาก่อนก็ตาม ไม่หมายความว่าฉันจะไม่เข้าใจครอบครัวอื่น นายต้องเรียนรู้วิธีตัดไม้ฟืนด้วยนะ ทำไมล่ะ มีเหตุผลอื่นด้วยเหรอ ก็เพราะว่าเรา พวกเราน่ะ เป็นทาส ทาสงั้นเหรอ นั่นมันแย่กว่าประชาชนทั่วไปอีกนะ ถ้าเปรียบเทียบกับอาณาจักรอื่นแล้ว พวกเรามีอิสระมากกว่า สัญญาโลหิต เป็นทาสยังไม่พอ ยังมีสัญญาโลหิตไว้อีกงั้นเหรอ นะ นี่มันอะไรกัน แต่ละคนมีหน้าที่ต่างกัน มากับฉันสิ เวล ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ออกไปจากที่นี่เลย ไม่นะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ฉันได้เกิดใหม่เป็นทาส ถึงแล้วล่ะ นายมีหน้าที่ตัดไม้น่ะ ทั้งหมดนี่เนี่ยนะ ไม่มีทางหรอก ฉันยังเป็นแค่เด็กอยู่เลย พ่อ นี่มันเยอะไปไหม คิดงั้นเหรอ นายจะทำได้แบบง่ายๆภายใน10 ปี เชื่อพ่อสิ งั้นดูพ่อนะ ไม่ต้องพูดถึงการวิจัยเลย ตอน5 ขวบก็ต้องทำงานซะแล้ว มันไม่ง่ายเลยที่ต้องเกิดใหม่ แต่ยังจะ ถ้านายทำได้ นายจะสามารถตัดไม้วันละ300ต้น ต้นไม้ใหญ่ขนาดนั้น ถูกตัดภายในครั้งเดียว นายคิดว่าไงล่ะ เวล เวล นี่มันสุดยอดมากเลยครับคุณพ่อ ตอนที่ฉันยังเป็นอาร์ส ฉันเคยได้ยินมาว่าเผ่าทาสที่ถูกฝึกมาเพื่อต่อสู้ หรือว่าฉันจะได้เกิดใหม่ในเผ่านั้นกันนะ ถ้าฉันพยายามมากพอแล้วก็ การเกิดใหม่ครั้งนี้ก็คุ้มค่าแล้ว ใช่แล้ว แผนฉันยังเหมือนเดิม อีกอย่างฉันตายก็เพราะว่าร่างกายของฉันมันไม่แข็งแรงพอ แต่ที่นี่ในเผ่านี้ ฉันจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงพอที่จะเก็บมานาได้ ฉันต้องทำได้ ฉันต้องทำให้สำเร็จ เวล เอาให้สุดๆเลย คอยดูผมแล้วกันครับ ฉันจะทำตามความฝันของฉันให้ได้ หลายปีผ่านไป หลังจากการเกิดใหม่ของเวล จะเป็นยังไงบ้างนะ ต้นที่300งานของวันนี้ก็สำเร็จสักที เวลไซ 12 ปีหลังจากกำเนิดใหม่ ตอนนี้ฉันก็อายุ 17 ปีแล้ว หลังจากที่ฉันรู้ว่ากำเนิดใหม่เป็นทาส ทำให้ฉันกังวลเรื่องอนาคต โชคดีหน่อยที่ฉันเกิดใหม่ในครอบครัวที่มีศิลปะการต่อสู้ และยังได้เสริมร่างกายให้พอกับพลังเวทของฉันอีกด้วย กลับมาแผนเก่าเลยละกัน ครั้งนี้ฉันจะวิจัยเวทฟื้นคืนชีพต่อ เอาละได้เวลากลับบ้านแล้ว เห็นช่องว่าง ขอละอย่าโผล่มาแบบนี้อีกนะ เดล ว่าไงพี่ เดลไซ เป็นลูกพี่ลูกน้องอายุน้อยกว่า1 ปี แต่ฝึกวิชาก่อนฉัน เดล มีอะไรหรือเปล่า วันนี้ผมอยากรู้ว่าใครแข็งแกร่งกว่านะ แต่เราเพิ่งสู้กันไปเมื่อวานเองนะ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะงั้นช่วยเป็นทุกอย่างที่มีออกมาด้วยนะพี่ หมายความว่าไงนะครั้งสุดท้าย เร็วจริงๆเลยนะเมื่อกี้นะ รู้สึกว่าเดลจะคึกคักมากกว่าก่อน จากที่ฉันจำได้ มีไม่กี่คนที่เพิ่งแต่พละกำลังในการต่อสู้ ครอบครัวมีแต่นักรบมาเกิดใหม่ มีแต่เจ้านี่แหละ ที่มีความสามารถเป็นเลิศ เขาอายุยังไม่ถึง16 ปีเลย แต่โอกาสชนะของฉันมีไม่ถึง 60% เดลอาจจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในครอบครัวก็ได้ ถ้าไม่รวมฉันไปด้วยแล้วก็นะ หยุดทำอะไรไร้สาระสักทีพี่ ผมเพิ่งบอกไปเองนะ ว่าให้ทุ่มสุดตัวน่ะ เข้าใจแล้ว ถ้านายต้องการแบบนั้น เมจิกเซอร์คุเรซัน มาต่อกันเลย ท่าทางก็เปลี่ยนไปแล้ว แค่นั้นแหละ เกือบไปแล้ว บ้าเอ้ย อะไรกัน ทำไมถึงเร็วขนาดนี้ ไม่ใช่แค่ความเร็ว แต่พลังก็เพิ่มขึ้นด้วย ฉันยังไม่จบหรอกนะ เมจิกเซอร์คุเรซันเป็นเวทที่เพิ่มสมรรถภาพของผู้ใช้ โดยการหมุนเวียนเวทมนต์ภายในร่างกาย เพื่อการฝึกฝน ฉันจึงจำเป็นต้องเก็บมันไว้ แต่เดลสามารถใช้เวทนี้ได้ตั้งแต่เกิดโดยไม่รู้ตัว ง่ายๆเลย พอฉันเริ่มใช้มัน ฉันแพ้ไม่ได้ อะไรกัน ผมขอยอมแพ้ โทษที คิดไว้แล้วเชียวว่าพี่ยังเก็บพลังที่เหลือไว้ สงสัยอยู่แหละว่าพี่ไม่เคยสู้แบบจริงจังเลยสักที นายเป็นอะไรหรือเปล่า นี่ไม่ใช่นายเลยนะ นายบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ฉันไม่เข้าใจเลย พี่ต้องไปถามคุณลุงเองนะ พ่อเหรอ ฉันได้งานใหม่แล้ว ลูกแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเชียว ดีมากเวล พ่อ มีอะไรกันเหรอ เดลบอกว่าเขาได้งานใหม่แล้ว เกิดอะไรขึ้น เดลถูกเลือกให้เป็นหัวหน้ากลุ่มไซน่ะ เดลเป็นหัวหน้างั้นเหรอ หมายความว่ายังไง ถ้าการต่อสู้เมื่อกี้ นับแล้วทำไมเดลถูกเลือกเป็นหัวหน้าล่ะ แล้วพ่อที่เป็นหัวหน้าตอนนี้ เขาทำให้สำเร็จแล้วทำไมเขายิ้มอย่างภาคภูมิใจ ฉันชนะแต่ไม่ได้เป็นหัวหน้าคืออะไรกัน ฉันถูกขายเหรอ คงไม่หรอก ไม่งั้นเขาคงไม่ยิ้มหรอก เวล ลูกถูกเลือกให้เข้าระบบมงกุฎในฐานะทาสอารักขา ระบบมงกุฎ ใช่แล้วล่ะ ทาสอารักขาเป็นหนึ่งใน ฉันลืมไปซะสนิทเลย ก็นะ แคลนไซเป็นหนึ่งในแคลนนักรบ ไม่แปลกเลย ที่จะได้ทำงานภายใต้ครอบครัวพระราชวงศ์ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมได้เข้าร่วมระบบมงกุฎนะ ชีวิตก่อนฉันโค่นเทพมังกรไอโตะ ระบบมงกุฎตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุนผู้ที่มีพลังกายและใจ หนึ่งในนั้นเป็นทาสที่มีตราสัญลักษณ์โลหิต เพื่อให้เชื่อฟังคำสั่งจากเจ้านายโดยตรง เหมาะสมสำหรับอารักขาเป็นที่สุด ตราบใดที่ฉันมีตานี่อยู่ ฉันก็จะขัดคำสั่งไม่ได้ อุตส่าห์ฝึกฝนตัวเองเพื่อที่จะได้วิจัยเวทฟื้นคืนชีพต่อ ถ้างั้นสิ่งที่ฉันอยากรู้ตอนนี้ และนั่นคือหน้าที่ของทาสอารักขา เข้าใจแล้ว และผมต้องทำงานให้กับครอบครัวราชวงศ์ไหนล่ะครับ อ๋อ ใช่พ่อลืมบอกไปเลย ครอบครัวราชวงศ์ลอนเดลโบร แห่งอาณาจักรยูเรเซียส ลูกจะได้ไปเป็นท่าอารักขาให้แก่องค์หญิงเซเลเทีย ยูเลเซียสงั้นเหรอ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย อาณาจักรไหนกันที่ขนาดเจ้าชายอย่างฉันยังไม่รู้เลย โลกเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนเชียว ประเทศนั้นมีจริงๆเหรอ เป็นประเทศใหญ่ไหมครับ ไม่หรอกค่อนข้างเล็กอยู่ แต่ถ้าจะคุยเรื่องประเทศใหญ่ๆ อย่างอาณาจักรคาลิส มันค่อนข้างที่จะไกลอยู่ล่ะ ลูกสนใจงั้นเหรอ ถ้าอาณาจักรนั้นมีอาร์ตอยู่แล้วก็ มันคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรไปมาก ไม่อะ ประเทศเล็กๆ มันน่าสนใจมากกว่า งั้นเหรอ เดินทางทันทีเมื่อเตรียมตัวเสร็จนะ ราชาลอนโดโบรกับองค์หญิงเซเลเทียกำลังรออยู่ ครับ อย่างที่ว่าไป มันก็มีความเป็นไปได้อยู่ ที่กาลเวลาจะบิดเบือน เมื่อฉันกำเนิดใหม่ ไม่มีอะไรที่ตกใจไปมากกว่านี้ ต้องศึกษาสักหน่อยแล้ว อย่างที่พ่อได้สั่ง ฉันออกเดินทางทันที 3 วันต่อมา ระหว่างเดินทางไปในอาณาจักรยูเรเซียส ฉันได้เรียนรู้3อย่าง อย่างแรกที่ที่ฉันอาศัยอยู่ ตั้งอยู่ในอาณาจักรโคลีนา อยู่ภายใต้การจัดการของกิลโดยตรง อย่างที่2 17 ปีหลังจากที่ฉันกำเนิดใหม่ กาลเวลาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย 2 อย่างนี้เป็นข้อมูลสำคัญ อย่างที่3คือ อาร์สดิสแลนด์ยังมีชีวิตอยู่ แต่ฉันเป็นอาร์สที่กำเนิดใหม่นะ และทำไมเขายังมีชีวิตอยู่ล่ะ ราชาของคาริสตอนนี้คือลิสน้องชายของฉัน เข้าใจอยู่แหละ ถ้าฉันยังมีชีวิตอยู่ มันจะปกครองดูแลได้ง่ายกว่า แต่มันไม่จำเป็นต้องปกปิดว่าฉันตายแล้วด้วย นายกคงไม่โง่ขนาดนั้น เจ้าน้องชาย ตอนนี้ฉันมีเรื่องที่ต้องคิดมากกว่านี้อีก ชุดแบบนั้น สกปรก เขาเป็นทาสใช่ไหม ชุดแบบนั้นนะ กลิ่นเหม็นเนาะแถวๆนี้ เจ้านั่นออกมาเดินแบบนี้ได้ยังไงกัน เจ้าทาสโสโครก เข้าใจแล้วนี่สินะ สายตาของพวกที่มีจริยธรรมนะ17 ปีที่ผ่านมานี้ฉันใช้ชีวิตเฉพาะกับทาสด้วยกัน เลยเกิดความเคยชินไปแล้ว มิน่าล่ะ ฉันเลยเด่น อะไรนะผ้างั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าแบบนี้ล่ะ เราก็ไม่ต้องเห็นหน้ามันแล้ว อากาศรอบๆดูสะอาดขึ้นเยอะเลยแฮะ แค่นายมีตัวตนอยู่ก็ทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ดีแล้ว นั่นสินะ ก็นายน่ะเป็นแค่ทาส คงจะดีมากเลย ถ้าได้ใช้ชีวิตโดยไม่ต้องคิดอะไรนะ เดี๋ยวนะ อะไรนะ นายคิดจะทำอะไรนะ ไม่นะ ขอบคุณมากนะครับ คุณผู้หญิง คุณช่วยเปิดตาให้ผม ขอบคุณ อะไรนะเมื่อกี้ เป็นอะไรหรือเปล่านะ ทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับฉันและน้องชายเมื่อก่อน คิดๆไปมันก็เสียเวลาเปล่า ตอนนี้มันไม่จำเป็นที่ฉันจะต้องห่วงเรื่องที่ฉันไม่เข้าใจ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง สิ่งเดียวที่ฉันต้องทำก็คือ ต้องก้าวเดินต่อไปเพื่อเติมเต็มความฝันของฉัน ปราสาทแห่งอาณาจักรยูเรเซียส ห้องโถงปราสาท เวลไซมาถึงแล้วขอรับฝ่าบาท คงจะไกลน่าดูเลยนะเวล ลุกขึ้นเถิด เธอน่าจะเหนื่อยแล้ว คนนี้น่ะเหรอราชา ดูไม่น่าไว้ใจได้เลย ราชาเป็นสัญลักษณ์แก่ทั้งอาณาจักร ความไร้ศักดิ์ศรีที่แปะเป็นสัญญาณประเทศนี้ว่าเป็นประเทศที่เล็ก ข้อมูลที่ฉันได้มาเป็นความจริง ยูเรเซียสเป็นประเทศเล็กที่อยู่นอกอาณาจักรคาริส และอีก4อาณาจักร ได้ยินมาว่าขนาดของประเทศมีพื้นที่พอๆกับเมืองหลวงของอาณาจักรคาริส มีหน้าล่ะ ฉันเลยไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็ในแผนที่นะครับ เป็นประเทศที่พระเอกเคยเป็นเจ้าชายและปกครองอยู่นะครับ แล้วก็ชื่อประเทศชื่อคาริสนะครับ เปลี่ยนจากกาลิสที่ผมเรียกในตอนแรกๆนะครับ แล้วก็ชื่อของน้องชายพระเอกนะครับ ตอนที่พระเอกนะครับเป็นเจ้าชาย ตอนแรกผมเรียกว่าลิส แต่ว่าตอนหลังๆมาแอดเพจแปลเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นอิสนะครับ แต่ผมก็จะเรียกลิสเหมือนเดิมนะครับ ฉันได้ยินมาว่านายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในแคลนไซเวล ฉันจะมอบหน้าที่อารักขาเจ้าหญิงให้นาย ออกมาเถอะ สรุปคือฉันได้อารักขาเจ้าหญิงแทนเจ้าชายสินะ แปลกใหม่ดี ไม่ว่าจะเป็นใครก็เถอะ ฉันจะทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุด หลังจากนั้นฉันก็จะได้กลับไปวิจัยต่อ นี่คือเจ้าหญิงแห่งยูเรเซียส ลูกสาวของฉันเซเลเทีย จากนี้ไปนายจะฟังคำสั่งนาง ฉันว่าคงไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมาก สวยจังแฮะ ไม่นึกเลยว่าประเทศเล็กแบบนี้จะมีเจ้าหญิงที่สวยแบบนี้ ถ้านางมาจากประเทศใหญ่ คงมีคนมาขอแต่งงานไม่น้อย นับรวมอายุจากชีวิตที่แล้วของฉัน มีอายุ17 ปี ถ้าอายุใกล้กัน ฉันคงจะได้รู้จักกับเธอ ถ้ามันเป็นไปได้หรอนะ ฉันเชื่อใจในตัวนาย เวล ปกป้องเจ้าหญิงจนกระทั่งระบบมงกุฎจบลง ฉันมีงานอยู่แค่นั้นแหละ ขอรับฝ่าบาท ถ้างั้น ไม่จำเป็น ถ้ารักขาหรืออะไรนั่น หนูไม่ต้องการค่ะ ฮะ นี่เราถูกปฏิเสธเหรอ?